คลิปนี้ออกแนววิทยาศาสตร์กันหน่อย ทดลองโดยช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ โดยการเอาสารส้มก้อนขนาดนี้ ใส่ลงไปในโอ่งน้ำที่ใสสะอาดโอ่งนี้ สองก้อนทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วก็มาดู จากน้ำสะอาดก็จะกลายเป็นแบบนั้น <laughs> ไม่ใช่น้ำสกปรกเรารู้ทำเล่นมานานแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ คงจะเกิดจากการทำปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างสารส้มกับน้ำ มีใยๆติ่งๆ อืม โอ้ยเงาก็สะท้อน จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูดีๆมันคืออะไร <laughs> ดูชัดๆดูในน้ำ มามุมนี้ โอเค ลองไปทดลองทำกันดูว่าเป็นเหมือนกันไหม